สวยสวย
ไหนคะ
อ่ะช่วยกันช่วยกัน เอาไบไปไหนบิ๊กไปไหน นี่น้องน้อง กดน้ำกดน้ำน้องให้น้องให้แล้วลูก
ถวายแล้วนะหรือยัง
ประเคนยัง
นะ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 แก้วประเคนนะแก้วประเคนบิ๊กกับไบประเคนเร็ว บิ๊กกับไบประเคน
มาเลยยังไม่ได้ประเคน
ประเคนก่อนเร็ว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 รวมรวมรอยายประเคนประเคนอาหารเร็ว
บิ๊กมีหมวกของตัวเองด้วย
ประเคนสำรับทำดีๆไบไบมาประเคนประเคนอาหารเร็วเร็ว
จับยายจับยาย
เร็ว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 จับจับจับ
ยายยายเอาชิ้นเลยชิ้นเลยเอาชิ้นเลย โอ้โหแม่ภาพนี่งามจริงๆเลย
ต่อไปยายต้องทำไอ้นี่ให้บิ๊กกิน
ค่ะ
กดน้ำกดน้ำ
เอากดน้ำ บิ๊กนั่งให้เรียบร้อย
บิ๊กนั่งกับน้อง
นั่งให้เรียบร้อยหน่อยเร็ว
เลิกกับไป
บิ๊กนั่งกับไป
<laughs>